Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
โอเคนะครับ ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วย ก็พบกับผมบูวอเตอร์วันนี้เราจะมาสอนเอา อ่า ฟู Fall Festival Fall เอ้ย Fall Festival Corn Maze สองพันยี่สิบเอ็ด badge เนาะก็วันนี้เราจะมาสอนเอา badge เหมือนเดิมนะ ก็วิธีรับ badge อันนี้ก็ให้ทำตามผมเลยนะครับ เรามาตรงนี้นะ นี่ แล้วให้เรานั้นใช้รถอะไรก็ได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะทำการใช้อ่าสเก็ตบอร์ดอันนี้นะฮะ นี่ปิด ให้เดินตามผมมาเลยนะครับ โอเคเรามาทางนี้นะ แล้วก็ให้เรานั้นเดินมาตรงนี้นะฮะ พอเรามาอยู่ตรงนี้มันก็จะเป็นเขาวงกตเนาะ ให้เดินตามผมมาเลยนะครับ ผมอาจจะซับซ้อนหน่อยนะฮะ โอเคนะครับ เราก็จะได้ Fall Festival Corn Maze สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วเนาะ ก็วิธีรับ badge อันนี้ก็มีแค่นี้นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยสำหรับวันนี้ลาไปตอนนี้แล้วครับ สวัสดีครับ ยี่